สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดการขายมีดนะคะ วันนี้มีมาให้ดู2เล่มนะคะ พร้อมตัวฝักค่ะ งานชุดนี้นะคะ เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะ ชุบน้ำมันค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่1ค่ะ แม่ค้าลืมเอาตลับเมตรมานะคะ เดี๋ยวจะวัดให้คร่าวๆนะคะ ลูกค้า เล่มนี้นะคะ ใบยาว 13 นิ้วครึ่งค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่นะคะ ปลอกคอตรงนี้เป็นทองเหลืองนะคะ ส่วนตัวฝักอันนี้เดี๋ยวจะไปรัดหวายให้อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อน อันนี้ก็เป็นไผ่แห้งๆนะคะ ที่เราจะเอามาทดสอบ นี่นะคะ เล่มนี้นะคะ เปิดขายที่ราคา 2,500 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจแคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ เล่มนี้นะคะ อันนี้เป็นเล่มที่2เล่มนี้นะคะ ใบยาว 16 นิ้วครึ่งค่ะ เล่มนี้นะคะ เปิดขายที่ราคา 2,700 บาทค่ะ นี่นะคะ กระดาษยับมาก นี่นะคะ อันนี้ก็ไปพร้อมตัวฝักนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรัดหวายให้อีกทีนึง ใส่ฝักผิด เดี๋ยวนะคะลูกค้า เล่มนี้ 2,500 บาทนะคะ อันนี้เป็นเล่มที่1ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่2นะคะ ราคา 2,700 บาทค่ะ ส่วนงานมีดเหน็บนะคะ ก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีราคา 790 ถึง 890 บาทนะคะ อันนี้เฉพาะตัวมีดค่ะ เล่มนี้ราคา 790 บาทนะคะ ยังมีเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ใช้งานดีมากเลยค่ะลูกค้า เล่มเล็กๆนะคะ อันนี้ใบยาว 9 นิ้วครึ่งค่ะ ราคา 790 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามได้นะคะ จะมีตัวราคา 890 บาทนะคะ จะมี2เล่มค่ะ มีใบยาว 11 นิ้วครึ่ง แล้วก็ 12 นิ้ว 3 หุ่นนะคะ เป็นด้ามประดู่รมดำนะคะ อันนี้ราคา 890 บาท ใบยาว 11 นิ้วครึ่ง สันหนา 8 มิลเรียวปลายค่ะ